ต้อนรับเข้าสู่ช่อง RPG Mobile Club by TW นะครับผมก็สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับตำแหน่ง ST OVR 112 นะครับ ที่เก่งและก็ควรมีติดทีมไว้นะครับ ทั้งหมดที่เราแนะนำมาก็จะมีทั้งหมด 15 ตัวนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่ๆน้องๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมก็สำหรับ EP ที่แล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่า นักเตะบางคนเราเอาก็อาจจะไม่คุ้นชื่อคุ้นหน้าคุ้นตากันสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมี ผิดพลาดนะครับในการแบบ เรียกชื่อนักเตะผิดนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆกันด้วยนะครับผมแต่ เราก็ตั้งใจทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมเพื่อที่แบบว่า พี่ๆน้องๆจะได้ไปเลือกซื้อหรือเลือกใช้กันนะครับผม โอเคครับก็ก่อนที่จะไปรับชมนะเดี๋ยวเราพาไปรับนักเตะUCL นะครับ เบร์นาโด ซิลวานะก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ รับกันเลยนะครับผม เอา โอ้โหได้ของแถมด้วย อ๋อตำแหน่ง LM นะครับผม งงเลยครับ เราได้ของแถมมา1ตัวนะครับผมก็ ขายได้นะครับขายได้ก็ งงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า อ๋อตรงนี้ จะได้ เงิน หรือนักเตะนะครับ โอเคเราก็ได้นักเตะแถมมา1ตัวนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับหน้า UCL นะครับผม ก็ส่วนกิจกรรม Call of Legends ก็ ใกล้จะถึงตัว เอเซียงแล้วนะ ใกล้แล้วนะครับผมแต่ก็ยังขาดอยู่400แต้มนะครับก็ น่าจะต้องใช้เวลาประมาณสัก4วันนะครับ4วัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด็อกบาร์นะเราน่าจะแลกนะครับถ้าทันเวลานะครับผม ก็ต้องใช้ประมาณ ตรงนี้50ตรงนี้อีก200ก็250แต้มนะครับผม ส่วนด็อกบาร์นะครับ เมื่อEP ก่อนๆนะครับเราได้เปิดแพ็คได้นะแล้วก็ได้ลองใช้ลองเล่นนะ เก่งครับใช้ได้หาช่องดีมากๆเลยครับสำหรับด็อกบาร์ OVR 112 นะ ก็ถ้าใครชอบก็สามารถจัดกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนักเตะที่เรามาแนะนำกันครับก็มีทั้งหมด 15 ตัวนะครับที่เราคัดมาที่เราเจอมาแล้วก็ลองใช้มาด้วยนะครับผมตัวแรกนะครับก็จะเป็นเคนนะครับตัว TOTY นะ ก็ตัวนี้ ค่อนข้างเก่งนะครับยิงคมมากๆแต่อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าโอเคนะครับใช้ได้ก็ น้องๆที่ชอบ ตัวแบบตัวพักบอลตัวจ่ายบอลตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ บอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับสำหรับเคน OVR 112 นะครับ TOTY นะครับผมก็ เท้าที่ให้มาก็ 55 นะครับพลังงาน 9 หลอดนะท่า skill move 4 ดาวนะครับผม ความเร็วระดับปานกลางนะครับผมก็ ค่าพลังการยิงพวกนี้ถือว่าโอเคหมดนะครับผม work rate จะเป็นสูงๆนะครับผม ก็คุณสมบัติก็ให้มาเยอะ ทีเดียวนะครับผมก็ 6 อย่างนะเห็นแก่ตัวมีความเป็นผู้นำส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลนะครับผมแล้วก็ playmaker ยิงไซก้อยนะ ต่อไปที่ผมเห็นมานะครับต่อไปก็จะเป็น โอซิมเฮนนะครับผม OVR 112 นะครับ TOTS นะ ก็ ข้อเสียก็จะเป็น 3 ดาวนะครับแต่ทุกอย่างโอเคหมดครับ Big Foot ถึงจะเป็นเท้า 54 ก็เก่งนะครับเก่งความเร็วถือว่าเร็วนะครับเร็วมากเลย ค่าพลังก็ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะครับใครที่ชอบ 3 ดาวถือพวกชิ่งด้วยส้นอ่ะตอบโจทย์มากๆนะครับโอซิมเฮน ก็ work rate จะให้มาเป็นสูงกลางนะครับสูงกลางคุณสมบัติก็ 2 อย่างนะครับเลี้ยงเร็วลูกโหม่งทรงพลังนะครับผมก็ถ้าชอบก็จัดกันได้เลย ต่อไปก็จะเป็นเลวานนะครับเลวาน ตัว TOTS นะ พลังงานที่ให้มาก็ 9 หลอดนะครับเท้า 55 นะท่า skill move 5 ดาวนะครับผม ความเร็วก็ถือว่าโอเคนะเร็วกว่าเคนมาหน่อยหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะครับ ใช้ได้นะ ก็ถ้าใครจะไปซื้อเคนก็แนะนำเลวานไปอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมก็ราคาถูกกว่าเคนด้วยนะเมื่อกี้เคน ตัว TOTY ราคาดันขึ้นสูงไปหน่อยนะครับผม work rate ให้มาเป็นสูงกลางนะครับสูงกลางแล้วก็คุณสมบัติให้มา 3 อย่างนะครับร่างกายแข็งแกร่งยิงปั่นโค้งยิงไซก้อยนะครับผมก็ ถ้าชอบก็จัดกันได้เลยนะครับต่อไปนะครับ จากเรอัลมาดริดนะครับ เป็นคาริมเบนเซม่านะครับ2ร่างนี้ ผมเคยลองใช้ทั้งหมดทั้ง2ร่างนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเก่งมากๆเลยนะ ตัว TOTY ก็เก่งนะครับตัว TS ก็เก่งนะครับไม่ต้องบรรยายนะครับผมก็ แต่ถ้าให้เลือกผมเลือกให้เลือก TS ดีกว่านะครับเพราะว่าตัว TOTY ถึงว่ามันจะเป็น ตัวเก่าน่าเก็บแต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับก็ให้เลือกมาเล่นตัว TOTS ดีกว่านะครับผมหรือใครเปิดพาร์ทได้ตัวทองก็สามารถใช้ตัวทองได้นะครับ OVR 114 ก็ ใช้ได้นะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับเบนเซม่านะครับผมต่อไปก็จะเป็นลิวันโดนะครับตัวนี้ก็ ที่เจอมานะครับ ใน rank นะก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะหาช่องดีนะครับแล้วก็ คือ มันมีจังหวะพลิกแพลงนะครับ ใช้ช่องว่างเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำประตูได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับลิวันโดนะ ความเร็วของเขาก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ก็ค่าพลังข้างในถือว่าโอเคใช้ได้หมดนะครับผม work rate จะเป็นสูงกลางนะครับสูงกลางคุณสมบัติให้มา4อย่างนะครับเลี้ยงเท้าไม่ถนัดแล้วก็ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวไอคอนนะครับเป็นโยฮันคัพนะ ก็พลังงานที่ให้มาก็9หลอดนะเท้า55นะครับผมถ้า skill move 5ดาวนะครับผม ความเร็วก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้เร็วมากๆเลย work rate ให้มาเป็นสูงกลางนะครับสูงกลางคุณสมบัติให้มา4อย่างนะมีความเป็นผู้นำเหนือชั้นแล้วก็ playmaker ยิงไซก้อยนะครับผม สำหรับโยฮันคัพนะก็ ราคาถือว่าถูกนะครับถูกก็พี่ๆน้องก็ถ้าชอบก็จัดกันได้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นโดอ้วนนะครับโดอ้วน ตัวนี้เคยใช้นะครับ บอกเลยว่า จริงๆแล้วอยู่ที่คนใช้นะ คือผมเคยใช้มาก่อนความรู้สึกก็ บางจังหวะก็รู้สึกว่าเก่งเก่งมากๆเลย แต่บางจังหวะก็รู้สึกว่าไม่เอาอะไรเลยก็นั่นแหละนะครับก็บางทีก็อาจจะอยู่ที่คนใช้เองนะครับผมก็แต่ส่วนตัวแล้วรวมๆแล้วเก่งนะครับเก่งหาช่องดีแล้วก็ พลิกจังหวะให้เป็นโอกาสนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับโดอ้วนนะก็ ส่วน ค่าพลังข้างในก็ ประมาณนี้นะครับผมส่วน work rate จะเป็นกลางต่ำนะครับกลางต่ำ คุณสมบัติให้มา2อย่างนะครับยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโดอ้วนนะ ต่อไปก็จะเป็น CR7 นะครับผม หรือโรนัลโดนะครับผม เท้าให้มา55นะครับพลังงานก็9หลอดนะถ้า skill 5ดาวนะครับผม ตัวนี้ก็บอกเลยว่าเจอใน rank ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ก็ค่าพลังถือว่าโอเคหมดนะครับ work rate ให้มาเป็นสูงกลางนะครับสูงกลางคุณสมบัติให้มา4อย่างนะครับฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อยนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะถ้าชอบก็จัดได้ก็ราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับประมาณสัก200 กว่า M นะครับ200 กว่า M ต่อไปนะครับก็ฉายาของเขาก็ King Kenny นะครับผมก็ จากลิเวอร์พูลนะตัวตำนานนะครับผม ก็เท้าที่ให้มาก็5ซ้าย5ขวา5นะครับผมพลังงานก็9หลอดท่า skill move 4ดาวนะ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าใช้นะครับน่าใช้ ส่วนตัวแล้วเจอใน rank ก็เก่งเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ความเร็วถือว่าเร็วนะการทำประตูพลังการยิงโอเคหมดนะครับผม ก็ ใช้ได้นะ ราคาถูกด้วยนะครับ ประมาณ 90M Work rate ให้มาเป็นสูงกลางนะครับ สูงกลาง คุณสมบัติให้มา 5 อย่างเลยนะครับผม มีความเป็นผู้นำเหนือชั้น แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกล ยิงเซก้อยเล่นเพื่อทีมนะครับผม ตัวเล็ก น่าจะแอบพลิ้วๆนะครับผม น่าใช้นะครับ น่าใช้ เก่งนะครับ เก่ง ต่อไป เป็นตัวตำนานไอคอน OVR 112 ที่เข้ามาใหม่นะครับผม ก็จะเป็นมีแก๊สมูลเลอร์ แล้วก็ ด็อกบาร์แล้วก็โดอ้วนนะครับ โดอ้วน แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนะ แต่ ส่วนมูลเลอร์ก็ ราคาจะค่อนข้างต่ำหน่อยนะครับผม เนื่องจากว่า คนน่าจะไม่ค่อยใช้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ส่วนตัวแล้วตัวเล็ก ยิงคมเหมือนกันนะครับ คม ไซส์5คูณ5นะ ข้อเสียของเขาน่าจะเป็นพลังงานนะครับ พลังงานก็8หลอดเนาะ เหมือน ตัวโดอ้วน ตัวไอคอน 112 นะ ตัวเก่านะครับผม ก็ถ้า skill move 4ดาวนะครับผม ความเร็วถือว่าเร็วนะครับ ใช้ได้ก็ค่าพลังการยิงอะไรเงี้ย การทำตัวโอเคหมดนะครับผม ต่อไปเป็น work rate นะครับ work rate เป็นกลางๆนะ คุณสมบัติก็ 2 อย่างนะครับผม ยิงปั่นโค้ง ยิงไซก้อยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ มูลเลอร์นะครับ มูลเลอร์ ส่วนตัวถามว่าน่าใช้ไหมก็ ต้องลองนะครับ ต้องลอง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะ work rate ก็กลางๆนะ ต่อไปก็จะเป็นด็อกมานะครับ เมื่อกี้เราได้พูดกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมว่าเราได้ลองใช้ด็อกมาแล้ว ส่วนตัวผมมองว่าเก่งนะครับ เก่ง หาช่องดีแล้วก็โหม่งดีนะครับ ใช้ได้เลย ก็พลังงานที่ให้มาก็ 10 หลอดนะครับ เท้าก็ที่ให้มาก็ 55 นะ ถ้า skill move 5 ดาวนะครับผม น่าใช้นะครับ น่าใช้ความเร็วก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้ ก็การทำประตูพลังการยิงโอเคหมดนะครับ ใช้ได้นะ ตัวนี้ work rate ให้มาเป็นสูงสูงนะครับผม คุณสมบัติให้มา 3 อย่าง เหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล ลูกโหม่งทรงพลังนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับด็อกบาร์ ต่อไปจะเป็น โดอ้วนนะครับ เดี๋ยวจะดูระหว่างโดอ้วนกับตัวนี้กับตัวนี้ตัวไหนน่าใช้นะ ผมว่าตัวนี้น่าใช้กว่านะ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงกว่านะครับผม ตัวนี้น่าใช้กว่านะ ไซส์5คูณ5นะ พลังงานก็ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ 9 หลอดนะ 9 หลอด ถ้า skill move ก็ 5 ดาวนะครับผม ความเร็วโอเคหมดนะครับ ทุกอย่างโอเคหมดนะ พลังการยิง เมื่อกี้เหมือนด็อกบาร์จะมีพลังการยิงเยอะกว่านะครับผม แต่ ไม่น่าจะแตกต่างกันเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าลองใช้จริงแล้วนะผมว่าเก่งนะส่วนตัวแล้วเจอมาใน rank เก่งเหมือนกันนะ work rate จะเป็นสูงกลางนะถือว่าโอเคใช้ได้คุณสมบัติก็2อย่างเหมือนเดิมนะครับยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วนะครับผม สำหรับโดอ้วนล่างนี้นะ ต่อไปนะครับจะเป็น2ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้นะ ก็คิดว่าพี่ๆน้องๆน่าจะ รู้ดีนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะเราก็มีติดทีมกันนะครับ แล้วก็ลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะส่วนตัวมองว่า เก่งนะถึงแม้ว่าจะลงต่ำไปแต่บางจังหวะก็สามารถ วิ่งขึ้นมาทันนะครับทันที่เพื่อที่แบบว่าจะทำประตูนะก็สามารถ ทำประตูได้นะ ก็เก่งใช้ได้เหมือนกันนะครับความเร็วก็ถือว่าเร็วมากเลยนะครับผม สำหรับตัว OVR 112 นะ เท้าที่ให้มาก็จะเป็น 5-4 นะครับพลังงาน 9 หลอดแล้วก็ท่า skill move 4 ดาวนะครับ4 ดาว work rate ของเขาก็จะเป็นสูงสูงนะก็อย่างที่บอกนะครับถึงว่าเขาจะขึ้นสุดลงสุดก็ มันก็จะมีบางจังหวะที่แบบว่า เขาสามารถขึ้นมาแบบสอดแทรกสามารถทำประตูได้นะก็ เป็นตัวที่น่าใช้แล้วก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับผม คุณสมบัติก็2อย่างนะครับบาดเจ็บง่ายเลี้ยงเร็วนะลูกโหม่งทรงพลังนะครับผม3อย่างนะ ประมาณนี้สำหรับฮาแลนด์นะครับผมต่อไปจะเป็นเอ็มบัปเป้นะเราก็มีติดทีมเหมือนกันนะครับผม ก็ส่วนตัวที่ใช้มาก็รู้สึกว่าเก่งนะครับเก่งไม่รู้จะบรรยายตรงไหนนะว่าสำหรับเอ็มบัปเป้เนาะก็เก่งในทุกๆร่างแล้วก็ทุกๆตำแหน่งนะไม่ว่าจะเป็น LW ST นะครับผมก็เก่งนะหาช่องดีมากๆนะครับผมยิงคมด้วย พลังงานที่ให้มาก็10หลอดนะครับเท้า55นะถ้า4 มูฟก็5ดาวนะครับผม ความเร็วก็ถือว่าเร็วนะครับเร็วเร็วมากเลยเร็วกว่าฮาแลนด์นะครับผม การทำประตูพลังการยิงโอเคหมดนะครับผม work rate จะเป็นสูงกลางนะตัวนี้โอเคนะครับ คุณสมบัติก็4อย่างนะครับ4อย่างร่างกายแข็งแกร่งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงไซก้อยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะ ทั้งหมดที่เรามาแนะนำนะ OVR 112 นะครับที่น่าใช้นะน่ามีติดทีมนะครับผมประมาณนี้นะ15 คนนะ ก็สำหรับ EP นี้ประมาณนี้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ส่วน EP หน้าเราจะมาแนะนำอะไรก็ฝากพี่ๆน้องๆช่วยกดไลค์กดติดตามกันนะผม นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากันแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับก็ถ้าเกิดว่า ถ้าช่องของเรามีผู้ติดตามครบ 1,000 คนเราจะมาแจกของรางวัลนะครับของรางวัลเป็นเสื้อนักฟุตบอลเกรด player นะ ก็ผู้ที่เป็นผู้โชคดีนะครับสามารถเลือกทีมเลือกสโมสรกันได้ตามใจชอบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น เบอร์นักเตะหรือว่าชื่อนักเตะสามารถเลือกได้นะส่วนกติกาเราจะมาแจ้งกันให้ทราบอีกทีนะครับหลังจากที่มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆนะครับ